Sawadee cup you yup Tom N P C Carl Gary J J Raso. Today we will play R O B L O X N P C S are becoming smart.
ใช้ได้ผลจริงๆด้วย ต้องขอขอบคุณครอลนะครับ ที่มาช่วยผมเปิดตัวในวันนี้ อันนี้เป็นครอลในเวอร์ชั่นใหม่คุณผู้ชม เวอร์ชั่นใจเกเรนะครับ แบบมีกล้ามไปฟิตปังร่างกายมาอ้าเอาล่ะในวันนี้เหมือนที่ครอลพูดเป๊ะๆเลยนะครับ เราจะมาเล่นเกมนี้กัน Roblox N P Cs are coming smart ชื่อยาวมากเอาจริงช่วงนี้มีอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ และผมนั้นยังไม่ได้อัดแต่เอ๊ะรู้สึกมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างวะอ๋อลืมเปิดเพลงนี้ เดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะร้องตามนะครับ เออคือทาง Groovy Domino ห้าสิบสองครับผมเขาเพิ่งอัปโหลดนะ ending ห้าสิบสอง เข้ามาใหม่เว้ย ซึ่งอันนี้จะเป็น ending ที่เขากำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับ ยังไม่มีนะตอนนี้ผมอัดวันที่สี่ ซึ่งเขาเอ่ออัปโหลดคลิปนี้วันที่สอง งั้นคงอีกนานแหละ แต่เราจะไปดูตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ โอ้ my gosh เห็นแล้วตื่นเต้นมากๆ อันนี้จะเป็นเอ่อ ending ใหม่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามา แต่ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อน สิ่งที่ผมเล่นตอนนี้มันยังไม่ออกนะ ยังไม่ออก แต่ถ้าเกิดมันออกแล้วไม่แน่ผมอาจจะกลับมาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ความตื่นเต้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ คราวก็ผมตอนนี้ผันตัวไปเป็นนักร้องเรียบร้อยแล้ว Wow guys this is so epic Call the N P C ร้องเพลง Super Idol ความรักร้อนแรงเกิน หนึ่งร้อยห้า องศา
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
โอเค พอนะครับ เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวพอละนอกเรื่องชิบหายเลย ในวันนี้นะครับเราจะมาเก็บ ending ใหม่เว้ย ไม่ว่าจะเป็น the floor is lava นะครับ และยังมี ending อื่นอีกที่เขาเพิ่มเข้ามา เดี๋ยววันนี้เราจะไปไล่เก็บกัน เอาละเรามาเริ่มกันกับ ending แรกชิวๆนะครับ เพียงแค่เรานั้นก็ผมเดินเข้ามายังบ้านของเจ้าหมอนี่นะครับ แล้วก็ไปหาสเปรย์ฉีดใส่ผึ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขา add เข้ามาใหม่เว้ยคือเรานั้นสามารถใช้สเปรย์อันนี้นะครับฉีดใส่หน้าครอลได้ เดี๋ยวจะไปดูกัน ตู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  ตาย
No stop.
No stop
I'm not a bee.
ฉันไม่ใช่ผึ้งนะ
Oh no.
Oh no
I don't feel so
Dead.
สเปรย์ ending ฮ่าฮ่า What's up Carl นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันครับผมนี่เป็นครอแบบปกตินะครับและนี่เป็นครอเวอร์ชันที่ใจเกเรมากกว่าปกติเอาล่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบเวอร์ชันไหนนะครับอย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมกันด้วยแล้วผมก็จะไม่อ่าน ending ต่อไปนะครับ the floor is lava กูก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับพื้นเป็นลาวาโอ้ไม่นะ อ้าว มันวิ่งไปไหนวะ Oh my god
The floor is actually lava.
โดนเผาตาย ending นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ so sad มากเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ตะกี้ไม่ท้าเว้ยกูยังงงๆอยู่ ไม่คิดว่าลาวาจะขึ้นมาเร็วขนาดนี้นะครับ The floor is lava พื้นเป็นลาวา Oh no รีบวิ่งเร็ว ชวิงชวิง ชึ บ
Whoa, what the heck?
ว้าวนั่นมันอะไรนั่นน่ะเขา
The floor is actually lava.
ว้าวพื้นมันเป็นลาวาจริงๆด้วย เงียบฉี่คุณผู้ชม มีแต่เพลงให้กูฟังต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ Oh no
Okay, so now what?
โอเคแล้วไงต่อ
Actually, you know what?
เออนายรู้อะไรไหมก็ได้ฉันจะให้ ending นายไปฟรีๆเลย เราจะได้ restart server
There.
โอ้ขอบคุณมากเลยคอล
Can leave.
เอาละมึงออกไปได้ละ
Lava can disappear.
แล้วลาวาจะได้หายไป
You already have the ending in
มึงได้ ending ไปแล้วมันอยู่ใน ending list มึงแล้ว จุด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 
Okay then. I'll just kick you instead.
งั้นกูจะเตะมึงออกนะเวทว่ามันเตะผมออกส่วนอันนี้มีอีกหนึ่ง ending นะครับที่ผมคิดว่าเกรียนพอสมควรเหมือนกันปกตินะคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าเกิดเราไปกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีแทงโกแมงโกออกมาใช่ไหมแล้วเขาก็ผมมันจะวิ่งไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยของมันแต่ถ้าเกิดเราก็ผม ไปล็อกประตูหลุมหลบภัยของมันเนี่ยเราจะได้อีกหนึ่ง ending เว้ยวิธีการทำถือว่าง่ายๆนะครับเพียงแค่เรานั้นใช้ shift lock นี่แบบนี้หันมาตรงด้านหลังนะครับ แล้วหน้าจอเรามันจะทะลุประตูตรงนี้ให้เรากดล็อกประตูตรงนี้ <laughs> พอล็อกเสร็จแล้วให้เราไปเรียกแทงโกแมงโก้คราวนี้แหละมึงคอลมึงต้องโดนแทงโกแมงโก้ลุมทึ่งตายทั้งเป็นนะครับ นี่เรียกมาเลย โอ้ไม่ไปหลบที่บังเกอร์แล้ว อ่า E อ้าวคอลหาย ใครเคาะประตูวะ
One, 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 nugget, one, three chicken nuggets.
เอาละอีกหนึ่ง ending นะครับให้คุณก็ผมวิ่งไปตรงบ้าน za warudo นะวิ่งไปทีนึงแล้วเวลามันจะช้าลงใช่ไหมพอมันช้าลงเสร็จปุ๊บก็ผมให้เราเนี่ยครับ มายังบ้านของเจ้าหมอนี่ อ่า มาเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นเจ้าหมอนี่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่
Get out of my room! I'm playing Minecraft!
Get out of my room, I'm playing Minecraft อ่าเดี๋ยวกูจำผิดนี่หว่าแป๊บนึงต้องไปข้างนอกก่อน อ่ะ ให้เราวิ่งไปตรงบ้าน za warudo ใช่ไหม แล้วให้กดปุ่มเอ่อแทงโกแมงโกออกมา อ่า พอแทงโกแมงโกออกมาเสร็จปุ๊บนะครับคุณผู้ชม ให้เราวิ่งกลับไปตรงที่บ้านตรงนี้ แล้วก็กดคลิกที่มันอีกรอบหนึ่ง
Get out of my room! I'm playing Minecraft!
Did somebody say Minecraft?
ฮะ มีใครพูดถึง Minecraft อย่างนั้นเหรอ ใช่ ออกไปได้แล้ว นี่ นะครับ
You know what, player?
รู้อะไรไหม Newbie สองจุด ศูนย์
I have a great idea.
ฉันมีไอเดียเจ๋งๆด้วยละ ครอนะครับ มันก็จะวิ่งออกไปให้เราตามครอไปเว้ย <laughs> Minecraft guys Wow guys This is Minecraft Wow เฮ้ยเจ๋งว่ะ Epic เอาละ Newbie สองจุดศูนย์
See ya on the other side, bud.
เจอกันในอีกฟากหนึ่งนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ แม่งทะลุเข้าไปในประตูมิติเลย Wow guys look at this This is Minecraft guys ยินดีต้อนรับสู่อีกโลกหนึ่งนะ
To explore for a bit. I'll be
สำรวจได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวฉันจะไปต่อยต้นไม้ก่อน <laughs> Minecraft guys เฮ้ย เดี๋ยวผมตามคอไปดูมันต่อยต้นไม้ดีกว่า <laughs>
I'm not hacking, I'm just epic.
ฉันไม่ได้แฮกนะเว้ย กูแค่ epic มันต่อยสดๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
My digital arm is hurting.
โอ้ย แขนฉันเจ็บหมดแล้ว
I'ma stop for now.
งั้นฉันจะหยุดแล้วละกัน เอาจะไปไหนอะครอ มันก็จะเดินมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถสำรวจโลกนี้ได้เว้ย คนสร้างนะครับเขาสร้างโลกใหม่เลยเป็นแบบ Minecraft เราต่อยต้นไม้ไม่ได้ แล้วเราเดินทะลุกลับได้ไหม ไม่ได้ อยู่แล้วอยู่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเดินสำรวจนะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เข้าได้ไหม ทุกอย่างนะครับทำมาจากเอ่อบล็อก Minecraft ทั้งหมดเลย ปุ่มตรงนี้จากปกติมันเป็นปุ่มเรียกแทงโกเมงโก้ใช่ไหมมันหายไป เดี๋ยวค่อยมากดแล้วกัน บ้านแห่ง za warudo กูเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องด้วยเว้ย เปิดก็ไม่ได้อีก อืม นี่มีรังผึ้งคุณผู้ชมดูนี่ รังผึ้ง ตืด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 เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จำได้ว่าจะมีอโมกุส แต่ว่ามันหายไปละ เฮ้ยแจ่มว่ะ เขาสร้างโลกใหม่เลยนะเนี่ย Tango Mango Shop บ้านหลังนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านเพชรนะครับ เอาละน่าจะมีแค่อย่างเดียวละ กดปุ่มนี้
Hey, wait for me.
เอ้ย รอฉันด้วย เปิดวัด รออะไรอ่ะ
Okay, now what? Uh.
เอ่อ โอ้
Holy cow, Steve from Minecraft?
โอ้ my god นี่มันสตีฟจาก Minecraft
Where's Aldo?
เขามันสูงมาก
Oh.
โอ้
Well, that can't be good.
Dead. มันฆ่าเขาตาย Minecraft ending มาพร้อมเพลงครับผมสไตล์ Minecraft นะครับ ฉากจบต่อไปคุณผู้ชมเรานะครับสามารถทำให้เขานั้นมาเดินตามเรามาได้เว้ย พิมพ์ไปว่า follow me
Okay then.
โอเค ปกติเนี่ยครับคอมันจะเดินตามเราไม่ได้นะ คราวนี้ผมเราจะต้องล่อเขาเนี่ยไปตรงที่รังผึ้งเว้ย ตามมาคราวฉันจะให้นายนั้น ไปดูผึ้งสวยๆด้วย <laughs> นี่มีผึ้งนี่มีผึ้ง นี่ไงล่ะ นี่มันอะไรเนี่ย
Beehive?
ผึ้งเหรอ จุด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  N B C ending อ้าว ง่ายๆอย่างนี้เหรอ นายรู้อะไรปะ ว้าวแจม ขอบคุณมากเลย เอ่อ นี่ผมยังไม่จบกับคำสั่ง follow me นะครับ ผมจะให้เขานั้นเดินตามผมเว้ย เข้าไปสู่บ้านแห่ง za warudo อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่
What the? I'm stuck.
What the กูติดช่วยด้วย <laughs> แม่งเป็นจุดจบที่โคตรโง่อะโอเคเลยอีกหนึ่งฉากจบครับผม อันนี้เป็น Easter egg นะครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นปกตะกี้ มันมี jojo ด้วย เดี๋ยวผมนั้นจะพาคุณผู้ชมไปเอาฉากจบ jojo กันนะครับ เอาละให้เราครับผมมาตรงบ้าน za warudo นะครับ เดินไปเลยนะ พอเอ่อมันมีการหยุดเวลาได้ใช่ไหมให้คุณผู้ชมมาตรงบ้านหลังนี้นะครับ และให้เราทำกริชแปลกๆเว้ย ให้คุณผู้ชมกด E รัวๆนะครับ เข้าเข้าออกออกบ้านหลังนี้ ได้ยังวะ ยังมั่งเอาใหม่อีกทีนึง นี่เรียบร้อย น่าจะใช่ คุณผู้ชม ดูดิ ทุกอย่างเช้งหมดเลย ตรงนี้มีกรูวี่เนี่ยครับเขาตายเรียบร้อย โดน za warudo ไป โห กูวิ่งช้าด้วย แทงโกเมงโกอ้าด้วยทำไมผมวิ่งช้าจังเลย timestop ไม่ กูอยู่อยู่กับที่ ยังไม่ได้ไปดูตรงนั้นเลยอะ ได้ยังเนี่ยโอเคได้แล้วรีบวิ่งเลย นั่นมัน Carl คุณผู้ชม กำลังจะเก็บปืนเลยนะครับ เราเก็บปืนได้ไหม เก็บไม่ได้ ผมอยากจะเดินสำรวจดูนะครับ ตรงนี้มี cat ครับผมกำลังนอนอยู่แล้วกูนั้นก็ช้ามันเดินช้ามากกูพิมพ์อะไรได้บ้างวะพิมพ์ za warudo ปุ๊บเงียบเลยไม่มีอะไรออกมา ไม่ค้างอีกแล้ว Time stop ending ฉากจบสุดท้ายของวันนี้จะเป็น the floor is lava ผมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรานั้นจะลองผลักเขาตกลาวาดู The floor is lava oh no เร็วๆรีบวิ่งไปแล้ว ใช่แล้วรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ฮ่าเรียบร้อยนะครับ Wow what the heck โอเค
The floor is actually lava.
ใช่
A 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 A
เอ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  ตกลาวาไปเร็ว นิดเดียวแค่นิดเดียวว้าว my god ผลักไปเร็ว นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
Hey, stop pushing.
เอ้ยหยุดผลักนะเว้ย
You messed with the wrong N P C fool.
นี่แกโอ้ my Karma ending โอเคคุณผู้ชมในวันนี้เอาฉากจบประมาณนี้ก่อนนะครับจริงๆมันยังมีอีกหลายอย่างที่กูนั้นไม่ได้ปลดล็อกซึ่งมันก็มีเยอะมากๆด้วยอ่าอีกสาม ending ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ending ที่กำลังจะเข้ามาใหม่เว้ยนึกออกป่ะส่วน ending ใหม่ๆพวกนี้ผมปลดล็อกมาหมดแล้วไม่มันเก่งเก่ง สำหรับผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะปลดล็อก ending พวกนี้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันหนึ่งเกมดีๆที่ทุกคนชื่นชอบบ๊ายบาย